MorDee เราเกิดจากวิสัยทัศน์ที่ต้องการเพิ่มโอกาสให้คนไทย สามารถเข้าถึงบริการด้านการแพทย์ และสุขภาพที่มีคุณภาพได้ง่ายขึ้น โดยเราพัฒนาแพลตฟอร์มดิจิทัล MorDee ขึ้นมาเนี่ยเพื่อเป็นสื่อกลางระหว่างผู้ให้บริการทางการแพทย์และผู้ป่วย เรามีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับด้านสุขภาพในการให้บริการกว่า 500 ราย ครอบคลุมกว่า 20 สาขาเฉพาะทางดูแลทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ จะพบในรูปแบบวิดีโอคอลโทรหรือแชทจากที่ไหนก็ได้ในเวลาที่คุณสะดวกนะครับโดยไม่ต้องเดินทาง นอกจากนั้นแล้วเรายังเคลมประกันค่ารักษาพยาบาลออนไลน์รวมถึงใช้สิทธิ์บัตรทองได้โดยไม่ต้องสำรองจ่ายได้ด้วย รวมถึงยังมีบริการส่งยาถึงบ้าน นอกจากให้บริการแบบออนไลน์แล้ว เพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนในยุคนี้ที่อาจจะไม่สะดวกในการเดินทางไปคลินิกหรือไปโรงพยาบาล เรายังมีบริการแบบถึงบ้าน ไม่ว่าจะเป็นการฉีดวัคซีน การตรวจสุขภาพ การเจาะเลือด โดยสามารถดูผลแลบเนี่ยได้ผ่านแอปพลิเคชัน MorDee ได้ด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้จะทำให้ทุกคนสามารถดูแลสุขภาพตัวเองได้ง่ายขึ้นและสะดวกมากยิ่งขึ้นครับ การออกแบบและพัฒนาแพลตฟอร์มดิจิทัลให้สอดคล้องกับความต้องการทางการแพทย์ ซึ่งมีหลักการสำคัญต่างๆ ที่เราจำเป็นที่จะต้องคำนึงถึง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปกป้องคุ้มครอง ด้านความปลอดภัยอย่างเหมาะสม เรื่องของการสื่อสารทั้งภาพ เสียง ข้อความต่างๆ ระหว่างบุคลากรทางการแพทย์ และผู้รับบริการยังต้องชัดเจนต่อเนื่อง ความเป็นส่วนตัวของผู้รับบริการก็จะต้องได้รับการดูแลด้วยเช่นกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นการดำเนินการก็ต้องสอดคล้องไปตามกฎหมายด้วย ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายด้านสาธารณสุข กฎหมายด้านดิจิทัล อย่างเช่น PDPA หรือกฎหมายด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ รวมถึงมาตรฐานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ISO 27001 รวมถึงการนำ NIST Framework เนี่ยมาปรับใช้ในการพัฒนาแพลตฟอร์มนี้ด้วยเช่นกัน ดังนั้นการพัฒนากระบวนการปฏิบัติงานร่วมกันทั้งส่วนหน้าบ้านและหลังบ้าน การพัฒนาแพลตฟอร์มดิจิทัลเพื่อสร้างความมั่นใจกับผู้รับบริการจึงเป็นความท้าทายอย่างมากสำหรับ MorDee และสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญและดำเนินการอย่างรอบคอบและต่อเนื่อง ด้วย MorDee เป็นแพลตฟอร์มดิจิทัลในการให้บริการทางการแพทย์ ความท้าทายที่สำคัญมากอีกประการหนึ่งคือการมี partner ดีๆ ที่คอยให้คำปรึกษา ไม่ว่าจะเรื่องของการแก้ไขปัญหา หรือตอบโจทย์ความท้าทายต่างๆ ที่น่าจะเกิดขึ้น หรืออาจจะเกิดขึ้น ในด้านเทคโนโลยี ให้สามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพสูง จากความท้าทายที่กล่าวมานะครับ MorDee เราเลือกใช้ Google Cloud Platform ซึ่งได้กลายเป็นหัวใจสำคัญในการให้บริการของเรา ไม่ว่าจะเป็นการนำ Kubernetes มาใช้เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นในการบริหารทรัพยากรตามช่วงเวลา มีเครื่องมือด้าน Analytics ที่ช่วยให้เราสามารถวิเคราะห์ข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และยังมีการควบคุมความปลอดภัย เป็นไปตามมาตรฐานสากลอีกด้วย ทั้งนี้ True IDC เป็น partner ที่มีบทบาทสำคัญในการให้คำปรึกษาการใช้เทคโนโลยีคลาวด์ที่เหมาะสม และยังช่วยในการวิเคราะห์ให้คำแนะนำในการปรับปรุงโครงสร้างค่าใช้จ่ายต่างๆ ในการใช้งานทรัพยากรบนคลาวด์ให้เหมาะสมตามความจำเป็นอีกด้วย True IDC ถือเป็น partner ที่มีบทบาทอย่างยิ่งในการสนับสนุนการดำเนินงานของ MorDee ทั้งในยามปกติและในยามวิกฤต อย่างเช่นในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ที่ผ่านมา โดย True IDC เองมีความยืดหยุ่นในการให้บริการ เข้าใจสถานการณ์ของลูกค้า ทีมงานมีความใส่ใจ มีความเป็นมืออาชีพในการให้บริการทำให้สามารถเสนอแนวทางการแก้ปัญหาที่ตรงจุด และเป็นประโยชน์สูงสุด รวมถึงติดต่อง่ายด้วยครับสำหรับ MorDee แล้ว True IDC ถือเป็น partner คนสำคัญ ที่ทำให้ MorDee สามารถดำเนินธุรกิจ เติบโตต่อไปได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน